ครับ มื้อนี้เย็นของวันที่ 15 ครับ 15 พฤษภาคม 2563 นะครับ มาพาพี่น้องมาฉีดขี้หมูนะครับ น้ำหมักขี้หมูให้กับมันที่มีอายุ 1 เดือนกว่าๆ ครับ 1 เดือนกว่าๆ แต่ยังไม่ถึง 2 เดือนครับ มันอายุเดือนเศษๆ นะครับ เดือนประมาณอีก 1 อาทิตย์ครับ น้ำหมักนี่ก็ใช้การหมักแบบนะครับ มันที่มีอายุ 1 เดือนกว่าๆ ครับ ใช้การหมักแบบขี้หมู 1 กิโลนะครับ ต่อน้ำ 10 ลิตรครับ ต่อน้ำ 10 ลิตร หมักไว้ประมาณ 24 ชั่วโมงครับ ก็เอาขึ้นแล้วก็เอาน้ำมา น้ำหมักมูลสุกรที่ได้ก็เอามาผสมน้ำอีกนะครับ ในอัตราส่วน 1 ลิตรครับ 1 ลิตรต่อน้ำ 20 ลิตรครับ เครื่องที่ใช้พ่นเป็นเครื่องใช้แบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ที่ผมเปพ่นอยู่นี่ก็ใช้เป็นแบตเตอรี่ครับ มื้อนี้วันที่ 15 ครับ 15 พฤษภาคม 2563 ครับ เป็นมื้อที่ทางด้านรัฐบาลนั้นเริ่มจ่ายเงินเยียวยาให้กับเกษตรกรที่ในสถานการณ์โรคโควิดระบาดนะครับ มื้อนี้ผู้บางคนก็โชคดีนะครับ ได้การเยียวยาไปแล้วครับ 5,000 บาทนะครับ ส่วนผู้ใดที่ยังบ่ได้ ส่วนใดที่ยังบ่ได้ก็รอเบิ่งมื้อวันจันทร์ครับ จันทร์วันอังคารนะครับ เพิ่นคงสิเป็นรอบการโอนอีกเทื่อหนึ่งนะครับ นี่นะครับ มันเดือนกว่าๆ ครับ บางหม่องก็งามครับ บางหม่องก็ยังบ่ฮู้เมียเจ้าของเทื่อว่าเป็นมันนะครับ ยังบ่ทันขึ้นเทื่อนะครับ มันเดือนเศษๆ ครับ เดือนเศษๆ พ่นน้ำหมักขี้หมูครับ น้ำหมักขี้หมูให้กับเขานะครับ เพื่อให้เขาไปเร่งนะครับ ในการเจริญเติบโตประเภท โดยเฉพาะในเรื่องของการติดรากให้ดีนะครับ เพราะว่ารากมันก็คือหัวของมันนั่นเองนะครับ ในช่วงที่เพิ่นอายุ ช่วงนี้เพิ่นกำลังเจริญเติบโตครับ เฮาสร้างรากให้เพิ่นก็เท่ากับว่าตอนนี้เฮาเร่งให้เพิ่นนั้นสร้างหัวนะครับ สร้างหัวให้กับเพิ่นนะครับ นี่นะครับ มัน 1 เดือนเศษๆ ครับ 1 เดือนเศษๆ กับการพ่นน้ำหมักขี้หมูครับ ฝากไว้ก็แล้วกันครับ ฝากไว้ เดี๋ยวว่ามันเจริญเติบโตปานใด เดี๋ยวคราวหน้ามาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับ มื้อนี้ขอส่ำนี้ก่อนก็แล้วกัน